กรุงบางบ้านนะ เราจะไปอ้อนวอนให้เขามาอยู่กับเราเต็มชั่วโมงเป็นไปไม่ได้มันก็ถูกแหละแล้วแต่สิทธิ์ของใครเนาะ น้องแมวขา20ขอบคุณน้องแมวค่ะ มีสิมีสิน้องแมวนี่ไง มีหลายคนนะคะแม่ดูดที่มาอยู่กับเรายาวนานน่ะ ของฉายก็มีนะคะมีค่ะ ขอพูดในวันนี้เพราะว่าเห็นเพื่อนแต่ละท่าน โพสต์ออกมา มันสะท้อนใจคนที่เราจริงใจ คนที่เราดูจบคิด อย่างเราคิดมากเหมือนกันเพราะฉะนั้น พี่ศรีกรุงนั่นแหละโพสต์เมื่อวานเนี่ย ไม่ต้องไปกราบไปไหว้ใครหรอกขอกำลังใจจากเพื่อนก็ให้แล้วพี่ศรีกรุงก็พูดเกิน จะให้ไปกราบไหว้หรือไงไม่ต้องพูดคำเนี้ย ใช้คำพูดให้ถูกต้องหน่อยนะพี่ศรีกรุง ยังอยู่ไหมเนี่ย ยังอยู่ ขอความ เห็นใจจากเพื่อนๆนะพี่ศรีกรุงก็ไปให้กำลังใจคนเยอะเขาก็เห็นเขาก็รู้ บางคนบางเวลาเขาก็ติดงานเนาะ อย่างฉายบางครั้งก็ติดนะติดงานนะ ไปไม่ทันแต่ฉายก็ไปดูหลังบ้านให้พี่ศรีกรุงจนจบทุกวัน ถึงทำงานก็ค้างไว้ ขอความเห็นใจ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆนะได้ แต่จะไปใช้คำพูดว่าจะให้ไปกราบหรือไงอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้เป็นคำพูดที่ กระแสะและกระแสะและไม่ได้ไม่ได้ อย่าเอาคำพูดนี้ไปใช้โอเคไหมอ่ะ อุ้ยขอกำลังใจหน่อยนะคะผมขึ้นเวลาโน้นเวลานี้ จริงๆฉายก็รู้ว่าพี่ศรีกรุงไม่มีอะไรหรอก แต่ต้องใช้คำพูดให้มันถูกหน่อยนะจ๊ะ พี่ไม่ทันสดพี่ก็รีบไปหลังบ้าน น้องชายนะใช่ ทุกคนก่อน ที่พี่ศรีกรุงไปก็โอเคทุกบ้านน่ะเขาก็ไปหาทุกบ้าน หน้าบ้านไม่ทันก็ไปหลังบ้านก็ดีแล้วเนี่ย ไปนั่นแหละ เราต้องใช้คำพูดให้มันถูกต้องด้วย เราอาจจะเป็นคนตรงพูดตรงๆ บางครั้งตรงเกินไปก็ชนต้นไม้ตายได้นะ อ้อมๆบ้างก็ได้คำพูดอ่ะ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆไม่ยากหรอกไม่ยากหรอก แม่ดูดบอกว่าใช่ใช่ หนักหู มักหมู มักหมู คุณเล็ก เพื่อนๆก็ดีๆมีน้ำใจทั้งนั้นเยอะแยะ อย่าใช้คำพูดแบบนั้นทำให้คนอื่นเขาลำบากใจ คนดีเขาก็ลำบากใจ แม่ดุดเป็นกำลังใจให้ทุกช่องเด้อ เราก็ดูเอา เราไปบ้านใครว่าเขากลับ ไปหาเรา หน้าบ้านหลังบ้านไหมก็ต้องสังเกตเอาใช่ เหมือนพี่เล็กว่าแหละ ต้องหัดสังเกตเอา อย่าไปพูดโดยรวมอย่างนั้น ใครมาเราก็ไป เราไม่ต้องไปโพสต์ จะให้กราบหรือไงอย่าไปพูดอย่างนั้นมัน พี่ศรีกรุงใช้คำพูดไม่ถูกต้องอ่ะ คำพูดปิดคำพูดเปิด ก็ต้องระมัดระวังคำพูดหน่อย อยู่กับคนหมู่มากต้องระวังคำพูดนะพี่ศรีกรุง อยู่คนเดียวก็ระวังความคิด แต่ชายชอบอยู่คนเดียวแล้วคิดอะไรได้เยอะมาก